คนเราพื้นฐานจิตใจของคนไทยจริงแล้วเนี่ยเป็นคนที่รักชาติทุกคนนะฮะไม่มีใครที่ไม่รักชาติ รักในหลวงของเรานะฮะ เคยสังเกตไหมครับคุณผู้ฟังนะฮะในหลวงของเราเหนื่อย มีคำเขาบอกว่า ในหลวงหรือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงเหน็ดเหนื่อยที่สุดในโลก นะครับ ซึ่ง หนุ่มอาร์ตนะครับแล้วก็ทีมงาน สานฝันปันของชนบทได้เล็งเห็นตรงนี้เห็นว่าพ่อเราเหนื่อยพอแล้วนะครับอายุอานามของพ่อหลวงของเราก็อย่างที่รู้กันนะฮะตอนนี้ท่านก็ ทรงพระประชวรอยู่นะครับก็ขอให้ พระองค์ทรง หายวันหายคืนนะครับอยู่เป็นมิ่งขวัญให้ปวงชนชาวไทยของเรานะครับแล้วก็สำหรับคนที่แบ่งแยกสีสันสีเหลืองสีแดงสีฟ้าสีน้ำเงินอยากให้ฟังเพลงนี้นะฮะ แต่งมาให้คุณโดยเฉพาะเลยนะครับผมไม่สีไหนครับผมสีในหลวงสี พระมหากษัตริย์ของเราสีธงชาติไทยครับ นะครับขาวเหลืองแดงเอ้ย ไม่ใช่ดิโอ้ยตายเลยตาดขาวน้ำเงินแดง แห<laughs> ม่จะไปเหลืองทำไมเนี่ย นะครับกับเพลงนี้เพลงที่มีชื่อว่า เพื่อพ่อ จบสักทีนะฮะไปฟังกันเป็นยังไงนะฮะ บ้านเมืองเราตอนนี้ช่างดูวุ่นวาย รอยยิ้มมันขาดหายไปจากไทยในตอนนี้ ต้องรบราค่าฟัน สิ่งที่นั้นคุ้มกันหรือน้องพี่ก็ลองคิดดูดีๆที่ทำนั้นเพื่ออะไร แค่เพียงชัยชนะเขานั้นหรือยิ่งใหญ่ แต่ไม่ว่าสีใดก็คงต้องพ่ายแพ้ นักการเมืองร่ำรวยแต่คนสวยพวกเราผู้เฒ่าคนแก่ จะมีไม่ใครดูแลเธอเรานั้นตายลงไป ก็อยากจะขอให้มันจบลงสักที กับการย่ำยี บ้านเมืองที่พ่อเพียงสร้างไว้ ใช่ว่าไม่มีหนทาง จะสะสางปัญหาไม่ว่าเรื่องใด ต่อให้หนักหนาเพียงใดแค่ไทยนั้นรักกัน เชื่อว่าคนไทยนั้นจิตใจช่างแสนดี อยากให้มันจบสักทีเพื่อพ่อทำได้ไหม ให้รักกันเหมือนที่ผ่านมา อย่างเมื่อครั้งปัญหาน้ำท่วมใหญ่ ไม่ว่าสีใดๆยังไงก็ช่วยกัน โอ้ โห นา นานา ดาดาดา ดา เจ้า ก็อยากจะขอให้มันจบลงสักที กับการย่ำยี บ้านเมืองที่พ่อเพียรสร้างไว้ ใช่ว่าไม่มีหนทาง จะสะสางปัญหาไม่ว่าเรื่องใด ต่อให้หนักหนาเพียงใดแค่ไทยนั้นรักกัน เชื่อว่าคนไทยนั้นจิตใจช่างแสนดี อยากให้มันจบสักทีเพื่อพ่อทำได้ไหม ให้รักกันเหมือนที่ผ่านมา อย่างเมื่อครั้งปัญหาน้ำท่วมใหญ่ ไม่ว่าสีใดๆยังไงก็ช่วยกัน ให้รักกันเหมือนที่ผ่านมา จะไม่ว่าทุกเรื่องที่พลาดไป คนได้ชื่อว่าไทย ยังไงพี่น้องกัน เพื่อพ่อนะครับหยุดได้ไหมหรือเพื่อพ่อจบสักทีนะหนึ่งเพลงที่กลั่นจากความรู้สึกของหนุ่มอาร์ตเองครับแต่งเองร้องเองแต่อยากให้ทุกๆคนได้ฟังครับฟังแล้วให้รักสมัครสมานนะครับลดทิฐิกันหันหน้าเข้าคุยกันเพราะยังไงแล้วแผ่นนี้ก็คือแผ่นดินของเราครับ
แฟน FM 103.75
อ้าวส่งผลงาน